สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมใน EP ที่ 39 หรือตอนที่ 39 เองนะครับผมโอเคครับซึ่งคำเดิมจากตอนที่แล้วเนาะจะเป็นแบบการประชุมของหัวหน้าหน่วยแล้วก็แบบมาประชุมกันแล้วก็ เหมือนจะเวทมนต์จะเรียกตัวอัสตาเนาะเพราะว่าอัสตามีการล้างเวทได้เลยจะไปล้างเวทไอ้พวกที่โดนจับตัวเนาะเพราะว่ามันพวกมันเขาเรียกไงโดนเวทสกัดความทรงจำอะไรประมาณเนี้ย อัสตาก็เลยจะไปช่วยล้าง ก็ตอนที่แล้วรู้สึกว่าผู้ต้องสงสัยที่แบบจะเป็นหนอนบอนไซจะอยู่ในหนึ่งในหัวหน้าหน่วยนะเขาบอกเลยเนาะ ซึ่งคนที่น่าสงสัยสุดตอนเนี้ยก็จะเป็นคนที่ใส่หน้ากากที่ชื่อจูเลียสหัวหน้าหน่วยยูโน่แหละคนนั้นอะ ที่ผมรู้สึกว่าน่าสงสัยนะโดยส่วนตัวนะคิดว่า คนนั้นน่าสงสัยแต่ยังไม่ได้ฟันธงว่าเขาเป็นนะแค่แบบสงสัยเฉยๆนะ โอเค ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
白夜の魔眼はリヒトと呼ばれる四つ葉のグリモワールを持つ魔導士が講師を務め、彼が6年前に結成した反クローバー王国を。
โอ้6 ปีก่อนแล้วเหรอ
構成員は50名ほどの魔導士。
50 คนเนาะ
サードアイと呼ばれるライア、ベッド、ファナら3人の幹部の強さが群を抜いている。彼らは皆クローバー王国に対し強い憎しみを抱いており、それを動機としてテロ行為を行う。白夜の魔眼に協力した裏切り者が君たちの中にいることが。
やはりな。
โดนลุมกระทืบแน่นั่นน่ะถ้าเกิดเขารู้นะ
お前のせいでフエゴレオン団長はなんでだ、なんで裏切った。
君たち白夜の魔眼に協力した裏切り者の団長は誰だ？
โอ้มาเฉลยตรงนี้เหรอ
それは
シオンのシャチ団長。
โอ้ไอเพชรฆาตม่วง ไอที่สงสัยเป็นอันดับ2นี่หว่าไอเนี่ย
奴らは国家に反逆するテロリストだ。あのような者たちの言うことを信じるのか？
お前の黒い噂は少し耳に入っていた。
โอ้
少しではなく、だいぶの間違いだろう。
確かにそういう噂はうるせえほど入ってきてた。
เอาวะ
こいつらが私を裏切り者に仕立て上げようとしている。
อ่ะฮะก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
彼らは自分たちの知る情報を偽りなく答えているだけです。
โอ้
しつけよ。その前髪パツンキノコ頭くんの魔法で。
ใช่พิสูจน์ไปเลยจริงไม่จริงก็จะได้รู้กันอ่ะ
もし本当に潔白ならそうすべきです。
それは
お前のせいでフエゴレオン団
違う、何かの罠だ。
เฮ้ยหยิบกิมมัวมาทำไม
これは戦略的撤退だ。
เฮ้ย
透過創生魔法、見えざる大魔導士。
ฮะ อ้าว
あら、いよいよマジじゃない。
เออ ฟันธงแล้วไอเนี้ยทรยศแล้วละหนีไปงั้นอ่ะ
一切の魔法を投下する。
透明な間はこっちの魔法で攻撃しても通じねえってことだ。
見えざる軍兵、
โอ้
奴らを足止めするのだ。
ไอ้นี่ทรยศจริงวะ สงสัยเป็นอันดับสองเฉยๆนะไอ้เนี่ย
ドロシーさん、寝てる場合じゃないですよ。
โอ้โอเคพี่ตั๊กแตนวันเนี่ย
いやね。
心配ねえよ。
อ๋อ
私の魔法は無敵。この力で魔法騎士団団長にまでのし上が
ใช้คิกก็น่าจับได้แล้วปะ
類まれなる商売の際で豪商にもなりやがった。
อ๋อ
私はこんなところで終わらない。この魔法と詳細で。
โดนดักแน่เนี่ย โอ้โหว่าละ
なんだと。
เจออัสตาที่ต้านเวทได้ <laughs> จบเลย
なぜ攻撃できる。
カタハムの魔法は魔力は隠せても気は隠せねえんだな。
โอ้
これが気を読めるアンチ魔法の小僧。どうやらあいつの天敵だったみてえだな。
โหไม่มีทางชนะอัสตาได้เลยเนี่ย
なめるな。私は団長だぞ。
อ่ะฮะ
魔力もない下民めが。
โอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาเนาะที่เรียกลูกน้องได้เนาะ โอเคดูโอเบรด
逃がさねえ。
ทีเดียวหาย
が尊敬している騎士団長はこんなことで逃げる。
โอ้โห วิ่งแน่เนี่ย
望み通りそうしてくれる。
โอเค
ふふふふふ。ホイゾットさん、
โอ้โห
ちょっとそのまま。
โอเคเวทอะไรน่ะ ฮะภาพลวงตาเหรอ โอ๊ยโอ๊ยแสบตา <laughs> ลายตาจังวะ แม่งดูน่ากลัวจังวะ
絵画魔法レストリクシオンの泉。
โอ้ อ๋อ
溺れる団長ですかね。
โอเคชื่องานศิลปะเนาะ
この魔法。
リル、貴様、生ぬるい真似を。
อ๋อ ออมมือ
もう一体消えちゃいますもん。
โอ้โห
奴の魔法は一切の魔法を透過する。ならば物体を利用して攻撃するまで。
อืม
魔法騎士団団長としてただぼーっと見てるわけにはいかねえだろ。てめえは寝てんのかよ。つうかちゃんと追っかけてきてんのね。
เออจริงนะเนี่ย
寝てる割には付き合いいいな。
裏切り者以前に団長失格だな。
เออ
なぜ闇はドロばかり気にする。
เอาอ่ะเฮ้ยมีคนถึงเนี่ยเลย
女が好みなのか。
何者かに魔法で操られている可能性もある。
อ๋อ
わざわざみんながいるところで言ってよかった。私だと加減ができないからね。
<laughs>
君さっきすごかったね。どうしてポイゾットさんの場所分かったの？どうやって魔法を解いたの？僕はリル、
อายุ19
俺はあんた15歳っす。
<laughs> โอเค
19歳で団長？
จำได้ว่าคนที่คนที่อายุน้อยที่สุดใช่ป่ะที่เป็นหัวหน้าหน่วยอะ โอเคเพื่อนก็เพื่อน
まあいっか。
<laughs>
さて、ではいろいろと聞かせてもらおうかな。ゲルドル。
เกลเดอร์
ここまで君が答えたことに間違いはないね。
อ๋อ
はてや国宝級の魔道具の横領を横
โอ้
他国から危険魔法薬の密輸、裏切り以前に真っ黒じゃねえか。
แป๊บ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 ขอ stop ขอ stop ก่อน คือจำได้ว่าไอคนที่ใช้เวทซอมบี้เคยอยู่หน่วย วันเพชฌฆาตหรือเปล่าวะน่าจะอยู่หน่วยนี้ป่ะถ้าจำไม่ผิดอะแล้วโดนเตะออกโดยแบบไม่มีเหตุผลนะใช่ไหมหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ หัวหน้ามันแย่อย่างนี้นี่เอง <laughs> เออว่ามันถึงโกรธแค้นอาณาจักรถ้าเกิดมันอยู่หน่วยนี้นะเออ
こいつこそ黒の防御の名にふさわしいのでは。
<laughs>
そして何より障壁魔導士の誘拐。
อ๋อ
魔眼への協力と言えるな。
เอาคนที่แบบป้องกันเมืองหลวงใช่ไหมคนเนี้ย
国民を不安に陥れぬためにもこの件は公表を避ける。
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
二度とこんなことが起こらぬよう、全団員に改めて反勢力とつながりがないか確認してくれ。
โอเค ฮะ
うちの模倣変身魔法を
ไอ้นี่ปลอมตัวเป็นใครอ่ะ
さて、うちは誰に化けてたでしょうか。
ฮะเอ้า
しばらく疑いの目を向けられる。
แม่งเอ้ยแล้วยังไม่บอกด้วยว่ามันปลอมตัวเป็นใครด้วย ไอ้ที่แม่งน่ารำคาญเวทมันอะ
すまないね。君たちだけ残ってもらって。
อ่า
悲しいね。一緒に戦ってきた仲間が裏切っていくというのは。
อืม
以前アスタ君が彼らに連れ去られた時、アジトにあった石碑のことを。
ได้จำได้
あの石碑にはめられていた石のことを彼らは魔石と呼んでいて、全て集めると自分たちはマナと密接につながった真の姿に生まれ変わり、強大な力が手に
โอ้โห เหรอวะ
エゴレオンを狙ったのも彼が身につけていた魔石が目当てだ。
อืม
生まれ変わるね。奴らファンタジー小説の読みすぎじゃ。
<laughs> ว่าเหมือนกัน
残る魔石は3
อีกสามก้อนเหรอ
そのうちの一つは奴らが場所を突き止めている。ゴーマ地帯の一つ、海底神殿さ。
โอ้โห ชื่อแม่งดูน่ากลัวจังวะ
ゴーマ地帯とは文字通り強い魔力を帯びた地帯。外部からの侵入を阻むさまざまな魔法現象が起きている。その中でも特に危険と言われる場所の一つ。
อ่า ไม่น่าเข้าไปเลย
以前攻略したダンジョンはその入門編と言ってもいいかな。
โอเค
そこに白夜の魔眼の奴らより早く行って魔石っつうのをかっさらってこいと。
そうだ、魔法騎士団の中でも家柄などにしがらみのないものの多い闇率いる黒の。
โอ้โหโอเค
やってくれるかな。
魔法帝だ。あんたがそう思うならただ命令すればいい。
เออ
団長の俺からしてこれっぽっちも
<laughs>
な。
อืม
異国の漂流者で海岸に一人で住んでるらしい。
อันนี้อ๋อยามิสมัยก่อนใช่ไหม โอ้
嘘だろ。なんであんな異国のやつにもグリモワールが。
後で俺たちの魔法で退治してやろうぜ。
<laughs> มีแต่คนคิดจะบูลลี่ว่ะ อืม
なんだこの魔法は。これは。
グリモワールを手にしたからって俺が異邦人なことに変わりはね
อ่า
え。これからもずっと一人、そう思ってた。
これ闇魔法だよね。
อ๋อ หุ้ย
すごいな、初めて見たよ。
อันนี้คือตอนเจอกันครั้งแรกเหรอ
全身ぶらり旅の途中だった魔法騎士団長さ。
อ๋อหัวหน้าหน่วยอัศวินใช่ไหม
魔法騎士団って何？
え、知らないの？
<laughs>
じゃあちょっと見学に来ないかい？君きっと才能あるよ。
อ๋อ
嫌です。
<laughs> โคตรอินดี้เลย
ご飯おごるからさ。
行きます。
โอเค
え、来るの？
行きます。飯をおごってくれるなら絶対。
<laughs>
<laughs> 君面白いね。
โอ้
俺の力で証明するから。あんたは間違ってないってな。
เอาวะ
あ、
แสดงว่ายามินับถือจริงๆอะ
君が闇の団に入ったのも奇妙な縁だね。
อืม
ゴーマ地帯は強力なマナの力場が外部からの侵入を阻んでいる。
อ่าก็แค่ต้านเวทใช่ไหมล่ะ
よろしく頼むね。
โอเค
はい。うわー、気合い入れすぎてもろみぞ。
<laughs>
お前ガチガチだったじゃねえかよ。ひょうきん君も緊張とかすんの？
อ่า
魔法帝とか自分がすげえって思ってる人から期待とかされんの経験なかったもんね。
อ๋อ
魔法も使えねえくせに魔法。
มันแย่พอกับจุดเดียวกับยามิเลยมั้ง
されたこと自体ないっていうか。
てめえならやれると思ってうちの団に入れたんだ。
อ๋อ
キリキリ働けよ。
โอ้ ยามีเคยบอกนะว่าจะไม่ใช้งานคนที่คิดว่าทำไม่ได้อย่างนี้เนาะ
海だ海、男といえば海、海といえば男。
<laughs> โอเคไปทำธุรกิจที่ทะเลใช่ไหม
暑い日差しの下で冷えたのなんてもう最高。
雨の水着女子よレッチの
อ่ะโอเค
水着？もしかしてもしかして海に行くってことは、私も水着になるってこと？カニさん、未知の海
<laughs> สงสารไอสัตว์ทะเลแล้วอะ
マリーへのお土産は何がいいでしょうか。
ねえねえ、
โอเค
サメって強いんでしょ？
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
足りまくってちまう。
水着ないなら貸してあげるわよ。
อุ้ย เกินไปนะ
うるせえ。
โอเคครับ
プシュ
<laughs> เตรียมเต่าไว้ด้วย
レジャーじゃねえぞ、仕事だからな。
โอเค
一体どんなとこなんだ。
เออฮะอยากรู้เหมือนกัน ฮะ เขาคือใครเอ่ย โอเคครับเราก็มาสรุปตอนนี้กันเนาะ โอเคซึ่งตอนนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าใครคือคนที่หักหลังเนาะ ซึ่งผมเดาผิดว่ะ เออไม่ใช่ คนที่ใส่หน้ากากเนาะหัวหน้าหน่วยของยูโน่อะ โอเคไม่ใช่ก็ดีเออเพราะคนนั้นดูเก่งสุดๆเลยไม่ เลยคิดว่าแบบ อาจจะเป็นเฉยๆนะแรกๆที่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มันนึกได้ตอนที่แบบตอนที่8ตอนที่9ที่ผมบอกว่าแบบมีคนที่ใส่ชุดอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ เลยทำให้ผมนึกไปอย่างนั้นอ่ะนะเออ โอเคแล้วก็ไอคนที่เป็น หนอนบ่อนไส้ก็คือไอหน่วยวันพิฆาตอะเนาะหัวหน้าหน่วยเนาะ ซึ่งประวัติอาชญากรรมนี่โคตรยอดเลย ขายของใต้ดินขายสมบัติประเทศชาติทำร้ายคนในหน่วยยักยอกเงินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเถื่อน เถื่อนแบบเถื่อนสุดๆอะไอเวนนะเออ โอเคแล้วเราก็แบบ ยังไงได้เห็นความแตกต่างของฝีมือด้วยนะว่าฝีมือของมันเป็นยังไงอะซึ่งไอ้คนเมื่อกี้น่าจะอ่อนที่สุดในหัวหน้าหน่วยเลยมั้ง แต่มันก็น่าจะแบบรับมือยากด้วยแหละเพราะว่ามันมองไม่เห็นเนาะเออ มันมองไม่เห็นมันสัมผัสไม่ได้อะไรเงี้ยแต่อัสตาก็ ชิวๆอะจัดการมาได้แบบง่ายๆเออ เพราะว่าใช้คีย์กับต้านเวทไปก็จบแล้วแก้ทางดีๆนี่เองอัสตา โอเคก็จะมีประมาณนี้อะเนาะเออ เออ อ๋อแล้วก็แบบจะมีประเด็นอีกที่แบบว่า ไอเวทเลียนแบบอะมันน่าจะเลียนแบบใครสักคนเว้ยใช่ไหมนั่นบอกว่า แล้วมันยังบอกเราด้วยว่าเมื่อกี้ ลองเดาดูซิว่าฉันเดาเว้ยว่าฉันปลอมตัวเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย น่าสงสัย เออตอนนี้ก็เลยแบบ คนหมอนเอ้ยเขาเรียกว่าไงคนที่ยังทรยศอะผมยังไม่มั่นใจว่า เหลือใครอีกไหมแต่ส่วนตัวยัง คิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะน่าจะมีมากกว่านี้อีก ไอ้นั่นน่าจะใช้เวทแบบเวทปลอมตัวเป็นใครสักคนนะเนาะ ตรงเนี้ยมันทำให้ผมไม่ไว้วางใจเท่าไหร่ว่ะ <laughs> โอเคแล้วก็จะมีประเด็นที่แบบว่าหัวหน้าจักรพรรดิเวทมนต์มอบหมายงานให้ยามิเนาะไป แบบเรียกว่าไงไปตามหาหินที่ใต้แบบ dungeon สมุทรอะไรสักอย่างแหละ ที่เขาว่ายากๆแบบเป็นระดับติดเขาเรียกว่าไง เป็นที่อันตรายแบบ ที่สุดในโลกอะไรประมาณนั้นแหละ โคตรน่ากลัว <laughs> พูดซะแบบไม่อยากไปเลย โอเคแต่ยามิก็แบบชู3นิ้วเงี้ยแบบว่าครับผมได้เลยเงี้ย ถ้าท่านแบบสั่งมาผมก็จะจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งน่าจะหมายถึงว่ายามินั้นนับถือ มากแน่ๆผมว่า เพราะคนอย่างยามิมันคงไม่เคารพใครง่ายๆเข้าใจไหม แล้วเมื่อกี้ก็จะมีการโชว์ backstory ของยามิด้วยนะว่าแบบตอนที่ยามิเข้ามาเป็นยังไงเนาะ ตอนยามิมาก็โดนคนรังเกียจแล้วอย่างเงี้ยเนาะว่าแบบเป็นคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่มีใครอยากยุ่งด้วย จากที่ไอริสเล่าก็คือแบบ ประเทศโคเวอร์จะค่อนข้างแบบ ชาตินิยม <laughs> พูดตรงๆนะค่อนข้างที่จะเรียกว่าชาตินิยมเลยไหมนั่นแหละ คือไม่ค่อยชอบคนนอกประเทศเท่าไหร่เงี้ย ขนาดคนในประเทศกันเองยังดูถูกกันเองเลยนะใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยมองว่าค่อนข้างที่ชาตินิยมนิดหนึ่งนะ แล้วก็ไม่มีใครยอมรับยามิ แล้วก็พอแบบไปวันเลือกกิมมัวเนาะ พอยามิได้กิมมัวไอ้พวกนั้นได้กิมมัวไอ้คนที่ดูถูกยามิได้กิมมัวนะมันก็บอกเลยว่าอ้าวเราจะไป ขับไล่ไอ้นี่กันไปกระทืบยามิให้มันออกจากประเทศนี้ไปเงี้ยเนาะ ซึ่งไม่มีใครกล้าเพราะว่ายามิได้เวทมืด โคตรน่ากลัวแบบไม่มีใครกล้ายุ่งกับยามิเลยเงี้ย จนกระทั่งวันหนึ่งเนาะแบบ จักรพรรดิเวทมนต์ในสมัยที่ยังเป็นหัวหน้าหน่วยนะวิ่งมาหายามิเลยแล้วก็แบบว่ามาดูเวทยามิไงเพราะมันได้ยินว่ายามิใช้เวทนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยความที่เป็น FC เวทมนต์อะไรแบบเนี้ยก็น่าจะ อยากรู้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนใจยามิเนาะ บอกว่าชวนยามิมาดูที่หน่วย เวทมนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดยแบบค่าตอบแทนก็คือจะเลี้ยงข้าวเย็นหนึ่งมื้อยามิก็แบบเอ้าไปดิ เลี้ยงก็ไปดิ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ก็โอเคสนุกสนานตอนเนี้ย โอเคตอนหน้าก็จะไปที่ทะเลกันเนาะอ๋อแล้วก็ก่อนจะจบคลิปรู้สึกว่าจะมีใครสักคน ไปยืนอยู่ที่แบบน่าจะเป็นขวดหินกลางทะเล ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เราจะต้องเจอในตอนต่อไปนะให้เดานะ โอเคครับตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย